เวลาเราพูดถึงกฎหมายครับในทางมนุษยวิทยาเนี่ยมันอาจจะหมายถึงก็พวกจารีตประเพณีต่างๆที่มันเป็นข้อบังคับยึดโยงให้คนมันอยู่ภายใต้การปฏิบัติอะไรแบบเดียวกันทำให้คนเนี่ยอาจจะสูงต่ำดำขาวแตกต่างกันเนี่ยมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันก็เป็นหลักคิดที่เอามาออกแบบว่าสำหรับคนที่ถูกละเลยหรือว่าถูกมองข้ามหรือว่าถูกละเมิดมาก่อนหน้านี้เนี่ยการมีกฎหมายเพื่อจะคุ้มครองเขาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เขาเนี่ยได้รับสิทธิเสมอภาคกับคนอื่นเหมือนกัน ชาติพันธุ์มันจะหมายถึงกลุ่ม ทางวัฒนธรรมที่ทุกคนมีวิถีปฏิบัติ มีความเชื่อบางอย่างร่วมกันจริงๆแล้วในเมืองไทยเองเนี่ยก็มากกว่า หกสิบ กลุ่มชาติพันธุ์ซึ่ง หกสิบ กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็จะมีทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่กลุ่มที่บางทีเราก็ลืมไปแล้วว่านี่เรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ได้นะเช่นเราเป็นคนไทยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคนกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งเราอาจจะคุ้นชินกับการมองถึงกะเหรี่ยงว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เพราะเขาเป็นกลุ่มที่มีลักษณะที่แตกต่างจากเราชาติพันธุ์บางกลุ่มเซ่นไหว้ด้วยวัวควายฆ่ากันเป็นตัวตัวแต่วันตรุษจีนทีเราก็ฆ่าไก่กันเป็นแสนตัวเหมือนกันแทนที่เราจะยอมรับในความแตกต่างหลากหลายเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเราขับให้คนกลุ่มนี้ ออกไปอยู่ชายขอบและกลายเป็นคนที่แตกต่างจากเราแล้วเราก็มองเขาว่าเป็นปัญหาทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่เป็นปัญหาก็ได้เดิมเนี่ยเมืองไทยไม่ค่อยมองไม่ไม่ค่อยมองว่าความแตกต่างหลากหลายเนี่ยเป็นปัญหาของสังคมนะ เราจะรู้สึกดีด้วยซ้ำที่มีคนหลากหลายอยู่ในอาณาจักรของเราใช่ไหมมันจึงจะมีคำที่พูดว่าอาณาจักรที่บารมีกษัตริย์ยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยคนจะมาพึ่ง พระบรมเทพสมภารมากขึ้นอดีตจะเป็นคิดอย่างนั้นเนาะแต่พอมันต้องมีการจัดการคนมีความเป็นรัฐเกิดขึ้นเนี่ยมันจึงคล้ายๆมันมีแนวนโยบายในการจัดการกลุ่มคนที่มีความแตกต่างหลากหลายคุมในเชิงทั้ง การดำเนินชีวิตคุมในแง่ของจำนวนประชากรคุมในแง่ของการจำกัดพื้นที่ด้วยให้อยู่แค่นี้นะมันจะต้องมีบัตรชาวเขาใช่ไหมก็แสดงว่าเขาอยู่ได้แค่บนเขาแหละจะลงมาข้างล่างเนี่ยก็ต้องมีเงื่อนไขบางอย่างขึ้นมาการมีพระราชบัญญัติคุ้มครองแล้วก็ส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมันก็เหมือนเป็นมาตรการนะครับหรือว่าเป็นมาตรฐานที่จะใช้ในการคุ้มครองชาวไทยทุกคนเพราะเราทุกคนก็ถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกัน สิ่งที่กลุ่มชาติพันธุ์จะได้อย่างแรกเลยคือการคุ้มครองในฐานะที่เป็นพลเมืองไทยที่จะไม่ถูกดูถูกเหยียดหยามไม่ถูกละเลยนะครับอันนี้มันก็คือการเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานของรัฐอย่างเสมอหน้ากันกับคนทุกกลุ่มในประเทศไทยอย่างที่สองเนี่ยนะครับมันจะช่วยคุ้มครองวิถีภูมิปัญญาของคนเล็กคนน้อยในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำระบบการเกษตรแบบไร่หมุนเวียนของชาวปกาเกอะญอเองเนี่ยเขาเป็นวิถีที่เราพิสูจน์ได้แล้วว่าในเชิงวิทยาศาสตร์หรือว่ามันเป็นวิถีของการทำเพื่อสร้างการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยประเด็นที่สามนี่นะครับบางครั้งเนี่ยนโยบายของรัฐเนี่ยไปบังคับให้เขาต้องละทิ้งพื้นที่ของเขามันทำให้เขาไม่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยการมีกฎหมายฉบับนี้ก็เพื่อไปคุ้มครองว่าเฮ้ยจะออกกฎหมายอะไรก็ตามที่จะมาจำกัดสิทธิ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอยู่มาก่อนเนี่ยก็ควรจะต้อง ให้การเคารพเขาหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าจำเป็นจะต้องจำกัดสิทธิ์แบบนั้นก็ต้องหามาตรการเยียวยาที่คุ้มค่าแล้วก็สมน้ำสมเนื้อที่กลุ่มชาติพันธุ์เขาได้รับผลกระทบส่วนประเด็นที่สี่เนี่ยนะครับชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนหรือว่ากำหนดนโยบายในการพัฒนาแล้วการจัดสรรทรัพยากรอย่างสมดุลมันควรจะเป็นโอกาสคือเป็นทางเลือกให้เขาตัดสินใจนะครับว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบไหนอย่างน้อยที่สุดมันคือการให้ทางเลือกเขาที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของหน่วยงานรัฐ สิทธิทางวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นมรดกสำคัญเนาะมันเป็นทุนประเภทหนึ่งวัฒนธรรมที่หลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นทุนทางวัฒนธรรมของประเทศที่สามารถใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างที่สองนี่นะครับเมื่อสร้างรายได้แล้วนะครับก็มีเรื่องของการประหยัดงบประมาณนะ คือการที่กลุ่มชาติพันธุ์เขาได้รับการส่งเสริมนะครับให้สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ดูแลตนเองได้เดิมเราอาจจะต้องมีการจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐในการจะดูแลพื้นที่อนุรักษ์ต่างๆเนี่ยแต่มันมีตัวอย่างให้เห็นนะครับในหลายๆพื้นที่ที่เราสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับการทำแนวกันไฟของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับช่วยประหยัดงบประมาณจำนวนมากอันที่สามนี่นะครับปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในแง่ความรู้สึกว่าเราได้รับการจัดการที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยมันก็จะหายไปผลของการที่คนรู้สึกเหลื่อมล้ำน้อยลงเนี่ยนะครับถ้าจะมองในกรอบใหญ่มันคือมีความสำคัญต่อมิติเรื่องความมั่นคง คือมั่นคงในแง่ของการมีเสถียรภาพในการที่ทุกคนจะอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของคำที่เรียกว่าเราเสมอภาคกันบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมอันนี้คือหัวใจสำคัญว่ามันเป็นประโยชน์ของพรบฉบับนี้ต่อสังคมไทยนะครับประเด็นที่สี่นะครับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะได้รับการจัดการนะครับในแง่ของการอนุรักษ์แล้วก็การใช้ประโยชน์อย่างสมดุลแล้วก็เป็นธรรมเราต้องยอมรับอย่างนะครับว่าวิธีคิดของสังคมไทยนะครับเราคิดแต่เรื่องของการอนุรักษ์นะครับโดยที่จะสงวนรักษาเนาะแต่เราลืมคิดว่าในมิติของการสงวนรักษาเนี่ยมันควรจะเปิดโอกาสให้คนเขาได้เข้าไปใช้ประโยชน์อย่างสมดุลด้วยประเด็นสุดท้ายที่สังคมจะได้นะครับคือมันเป็นหน้าเป็นตาประเทศมันมีไม่กี่ประเทศในโลกนะครับที่มีกฎหมายลักษณะแบบนี้การที่ประเทศไทยจะมีเนี่ยมันเป็นตัวยืนยันว่ารัฐมีมาตรการที่จะให้การคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มเพื่อจะให้เราเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติด้วยนะครับ ในโลกปัจจุบันเนี่ยไอการที่เราจะอยู่กับความแตกต่างหลากหลายเนี่ยมันไม่ใช่การจำกัด ความแตกต่างหลากหลายนะครับไม่ควรจะทำให้ทุกคนเหมือนกันแต่ควรจะทำให้ทุกคนยอมรับไอ้ความแตกต่างหลากหลายนั้นเราก็ใช้ประโยชน์จากความแตกต่างหลากหลายนั้นนะครับเพื่อการขับเคลื่อนประเทศของเราต่อไปการมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ย หัวใจสำคัญมันคือการที่ทำให้เราเปิดใจนะครับยอมรับว่าเรายังมีผู้คนนะครับที่อาจจะมีวิถีวัฒนธรรมแตกต่างจากเราแต่เขาเนี่ยนะครับก็มีศักยภาพมีความสามารถมีพละกำลังในสังคมที่เราอาจจะพูดอย่างด้วยคำสวยหรูว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมอันนี้มันเป็นเครื่องยืนยันว่าสังคมพหุวัฒนธรรมมันจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรมันจะอยู่ร่วมกันได้ด้วยการมีหลักปฏิบัติหรือแนวปฏิบัติที่เรายอมรับซึ่งความแตกต่างหลากหลายของกันและกันแล้วก็สามารถใช้ความแตกต่างหลากหลายนั้นเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาและก็สร้างสรรค์ประเทศนี้นะครับผม